สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่แบบจ้างปามาเป็นแอดมินของสินค้าของเรานะครับ แต่ตอนนี้นะครับเห็นปาแบบนั่งทำงานแต่เช้านะครับ ก็เลยอยากอัดคอนเทนต์เล่นๆ อยากพาเพื่อนไปกินอะไรหน่อยแบบแก้เครียดหน่อย เดี๋ยวพาไปหาอะไรกินนะครับวันนี้ชี้
ต้องว้าวว้าว
ว้าวแน่นอน ขอบคุณมากที่เล่นใหญ่นะ เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ให้สวยๆกว่านี้หน่อย เพราะออกไปกินข้างนอกมันไม่ได้แบบนี้เข้าใจเปล่าในสไตล์พ่อเอื้อต้องดูดีหน่อย
ได้อยู่ครับเพื่อน
ไปดูว่าจะพาไปกินอะไรกันเลยครับ ไปเลยครับ อร่อยแน่นอน <laughs> วงเวียนก่อน
วงเวียนนะ
มันต้องไปกินข้าวฝั่งโน้นอ่ะวงเวียนก่อนวนก่อน
วงเวียนมันคือกลับไปทางเดิมนะ
ก็ใช่มันอยู่ข้างตรงข้ามไง
ตรงข้ามมันคือตลาด
อย่าพูดเยอะเลี้ยวขวาไป
เลี้ยวขวา
ไปจอดหน้าเซเว่นอ่ะ
ฮะ
ก็จอดหน้าเซเว่นไง
แล้วเดินไปกินไหนอะ
ก็ในเซเว่นนี่แหละ
พี่เรารถยนต์ออกมาทำไม
<laughs> นี่แหละจอดเซเว่นก่อนนี่จอดเลยจอดเลยจอดเลย นี่แหละของเด็ดอยู่ในเซเว่นนี่แหละ เชื่อกูเดี๋ยวกูพากิน
ไม่ได้กินข้าวฝั่งตรงข้ามด้วย
กินนี่มึงอย่าเรื่องเยอะ อันดับแรกมาที่ข้าวก่อน
ไปขนมกันดีกว่าเพื่อนใช้ของนี้พอแล้ว
ของคาวพอเหรอ
พอแล้วไปขนม
โอ้โห อันนี้ด้วย เอาไป
หรอหมดเลยเหรอ
นี่ หมดเลยจบ อันนี้ของทุกอย่างที่เราซื้อจากเซเว่นนะครับ เราไปเว็บแล้วเราจะมารีวิวทุกคนดูกันนะครับ
เสร็จหรือยัง
โอ้ยรำคาญว่ะ
นานมากอยากดูอาหารที่เขาบอกว่าว้าวที่จะเลี้ยงอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาหารของกูที่กูบอกยังไม่ครบแป๊บนึงเดี๋ยวมาเอามาให้มาอีกเซตหนึ่งแป๊บนึงนี่ทุกคน
อันนี้คือว้าวสุดในเซเว่นใช่ไหม
ความรู้สึกกูอันเนี้ยคือมันอร่อยมาก
เริ่มจากอะไรก่อนเลยตอนนี้เขาหิวมาก
อ่ะได้มึงจะบอกอันนี้อร่อยมากทุกคนมันเป็นข้าวของอีซี่โกข้าวกระเพราไก่คั่ว
ตอนนี้ อันนี้คือ ดมนานไป
อ่ะมึงลองดมดูก่อนอ่ะมึงว่ามันอร่อยไหมแค่ดม
ลองดู ได้
อ่ะ
กินเถอะคือขนาดเนี้ยกิน
<laughs> จะบอกว่าอันดับแรกอ่ะกลิ่นมันขึ้นมาที่ได้กลิ่นแรกเลยซีอิ๊วดำเดี๋ยวลองชิมว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นผู้ชายต้องตักให้ผู้หญิงก่อน
มันเหมือนดินเนอร์กันอีกแล้วอะ มันต้องนี้ด้วยไหมโอ๊ย
ไม่โอ้ยอ่ะไม่โอ้ยอันนี้ไม่โอ้ย
ไม่โอ๊ยไม่โอ๊ยอ่ะ
เนี่ย มึงมันอร่อยมาก
เผ็ดกำลังดี ไม่จืด
ขอกินน้ำก่อน
ดี
เป็นไงเสียงดูรู้อร่อยเลย
ได้เอาจริงตอนเนี้ยหิวด้วยอะไรด้วยนะต้มข่าไก่เนี่ยตอนเนี้ย
ต่อไปต้มข่าไก่ต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่เลย
ต้มข่าไก่อันนี้ของโปรดพี่ปาล์มเลย นี่
ได้ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน
คนญี่ปุ่นเขาบอกว่าสดดังๆมันอร่อย
ได้
ถือว่าดีถือว่าอร่อยเลยนะทุกคนจริงกูจะมีคะแนน5คะแนนของแต่ละสินค้ามึงว่าอะมึงว่าอันนี้มึงให้คะแนนเท่าไหร่
อืม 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 ให้2พอ
เพราะมึงไม่ชอบ
เพราะไม่ชอบแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้เพราะปกติไม่กินก็เลยให้แค่2
แต่อันเนี้ยเอื้อให้5เลย5เต็ม5ของกูมาที่ของโปรดของมึง
ให้10อ๋อเต็ม5
ให้5อี
ให้5เพราะว่าชอบ
ก็ถือว่าอร่อยนะอันนี้ก็ถือว่าดีแต่กูให้อันเนี้ยประมาณ3
ทำไมอ่ะ
กูทำอร่อยกว่า
จบนะไปอันต่อไปเอาอะไรดีอะไข่พะโล้ไหม
โอ้ย ได้ไข่พะโล้
อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่เคยกิน
ยังไม่เคยกิน
แต่ว่าหน้าตาเขาได้สีสัน
หน้าตาอันดับแรกคือ
แพ็กเกจได้
ข้างในยังไม่รู้
ข้างในไม่รู้
ขอดูไข่หน่อย
ขอดูไข่ดีกว่า
ขอดูไข่หน่อยอ่ะเราก็ตัดไข่หน่อยโอ้ยไข่มะตูม
ไข่มะตูม
นี่ทุกคนนี่
เขาไม่หลอกนะจ๊ะไม่หลอก
เฮีย
ได้เหรอ
อร่อย กูว่าอร่อย
อร่อยเลยอะ
มึงอันนี้อร่อยเลย
แล้วหอม
อร่อยเลยนะอันนี้คือดีเลย
คือปาล์มอะเป็นคนชอบกินไข่พะโล้มาก มันจะมีไข่พะโล้ที่แบบหวานเลยแล้วไม่มีกลิ่นหอมแต่เนี้ยมีความหอมอันนี้หอมรสชาติดีเข้มข้น
มันตัดเค็ม หวานแล้วก็เค็ม นี่ให้5เลย
ดีอันนี้ดีให้5 เหมือนกันให้5เหมือนกัน
ให้เท่าไหร่ อ่ะกูขอแนะนำเลยอันนี้ควรมากอันนี้คือข้าวพะแนงหมูบวกไข่เจียวหมูสับทุกคนเป็นพะแนงที่อร่อยมากอ่ะปาล์มให้ปาล์มกินก่อน
อันเนี้ยสาบานเลยนะ
แนะนำไม่เคยกิน
ไม่กินเลยอะ
จริงเหรอวะ
อะไรก็ตามที่มันมี
มึงจะกินแบบของเด็กๆใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ในเครือของคำว่าแกงอะอยู่ในเซตของคำว่าแกงมะเขือพวงแกงหอย
อ๋อเหรอ อ๋อต้มข่าไก่กินได้เพราะมันอยู่ในเครือคำว่าต้ม
แกงทุกอย่าง อะไรแบบนั้นนะชื่ออะ นี่นะ อร่อยจริงหอมใบมะกรูด
นักชิม
ดี
นี่คืออะไรคนอย่างมึง
ดี คือถ้าปาไม่กินคือจะบอกเลยว่า
ไม่อร่อย
ไม่ได้อย่างเมื่อกี้อันนี้กินได้ว่ะครั้งแรกในชีวิตบอกเลยอันนี้
อันนี้กินบ่อยอยู่แล้ว
ครั้งแรกในชีวิต อันนี้คืออร่อยใช่ไหม
อร่อยมึงอันนี้คืออร่อยมากมันอร่อยมากอันนี้กับอันนี้คือ the best เลยตอนเนี้ยนี่อวยเซเว่นอะไรเกินไปปะเนี่ยเอาจริง
จริงๆรอบหน้าก็สปอนอะไรมากันดีนะเซเว่นอะ
ข้าวไข่เจียวแล้วก็น้ำแกง
ดีอ่ะ ดี กินได้เลยอ่ะงงว่ะ
อันนี้มึงให้กี่คะแนน
4แล้วกัน
อันนี้กูให้5
กูติดอยู่อันเดียวคือติดแบบ
มันเป็นแกง
มันเป็นแกงแค่นั้นแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้เลย
ต่อไปนะครับทุกคนข้าวผัดไก่เกาหลี
ซื้อเพราะ ซื้อเพราะคำว่าไก่เกาหลีเริ่มเลยเราอะ
มึงมันเป็นข้าวผัดมึงต้องกินข้าวผัดกับไก่ไปด้วยมันจะหอมมันจะอร่อยมากตักให้ทุกคนดูนี่ให้ดูคนดูก่อนอีแปนตักไปแล้ว
ไปเลยลุย
เป็นไง
ดี
ดีกูบอกแล้วของที่กูเอามาให้คือดีหมด
ดีดีเลยอันนี้ให้5ไม่ต้องถามกูตอบเลยอันนี้กูให้5ทุกคน
ดีจริงไม่ตอนเลยก็บอกไม่เคยตอน
จริงๆ
ไก่ดีมากแล้วกินกับข้าวอร่อยมาก
ไก่นุ่มหอมงา
ข้าวหอมเนยหอมไข่
นิ่ม ขนาดเวฟอะยังรู้สึกว่ามันไม่แข็งดี
มีเติมว่ะ
กินได้เลยอะอันเนี้ย
ขอดูเมนูต่อไปกุ้งอบวุ้นเส้นครับทุกคน อันนี้
อุ้ยกุ้งเป็นกุ้งนะ
อ่ะ
แต่เรารู้สึกว่ากุ้งไม่น่าเกลียดนะ
กุ้งไม่น่าเกลียดตัวไม่เล็กนะไม่ใช่แบบไม่ใช่กุ้งฝอยอะนี่
เรื่องเหมาะการรีวิวเหมือนกันนะแบบอาหารอะที่สุดเลยอะ
อร่อย ชอบอีกแล้ว พานาม่าพวกวุ้นเส้น
เค็ม
<laughs> เราได้คือเค็มเลยเหรอแต่กูเป็นคนชอบกินเค็มอยู่แล้วคือรสจัดเลยนะมันจะมีออกเค็มนำเลยอันนี้เค็มนำ
ใช่คำแรกรู้เลยว่าเค็มแต่ถ้ากินกับข้าวจะรู้สึกพอดี
ต้องกินกับข้าว
ใช่ได้อยู่
กูให้ประมาณ3 ครึ่งกูให้ประมาณ3 ครึ่งถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยแต่ว่าอร่อยล้ำไหมก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถือว่ากินได้
ใช่กินได้
ต่อไปเป็นข้าวผัดปูครับทุกคน ข้าวผัดแครบข้าวผัดปูกูชอบมากแต่บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะบางทีก็ว่าแข็งไปมันไปอะไรอย่างเงี้ย กูชอบอร่อย
อร่อยไม่คาว
ไม่ได้มีกลิ่นแบบเหม็นนะบางคนมันไม่มีกลิ่นเหม็น
เลยกินได้ ดี
อ่ะต่อไปขอเป็นอารมณ์แบบอีสานอีสานหน่อยละกันนะครับเป็นข้าวเหนียวลาบไก่ นี่ กินอีสานไม่ต้องดัดจริตนี่
ใช่ว่าแหละ
นี่
เราล้างมือแล้วนะคะทุกคนทุกอย่าง
จ้ำอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็กินเข้าไป
ข้าวเหนียวนิ่ม
อ่ะ
ข้าวเหนียวนิ่ม
โอเค ดี
ตามคนกินลาบแล้วกินจริงๆอ่ะ
อันนี้ให้5
ชอบเหมือนกันชอบ
หลังๆเริ่ม5แล้วนะมึงอ่ะ <laughs> มึงเริ่มหิวอ่ะกูว่าอันนี้ก็ถือว่าเด็ดกีฝุ่นชอบกิน
อีฝุ่นชอบกินทุกอย่าง
ข้าวเหนียวหมูทอดครับนี่ข้าวเหนียวหมูทอดง่ายๆเหมือนกันเลยข้าวเหนียวลาบข้าวเหนียวหมูทอดมึงจะอร่อยมาก
หมูน่ากินนะ
อันนี้ให้4
ให้5เพราะชอบ
อ่ะหมดแล้วเหรอวะของคาวอ่ะ
หมดแล้ว
อ๋อยัง
ไม่ใช่กรอบ
ให้กรอกอ่ะทุกคนเคยกินอ่ะกูว่าอ่ะ
ให้กรอบลำพัน
เหมือนเลยเหี่ยวๆอย่างเงี้ย
มันกรอบ
หนังกรอบ
เต็มปากเต็มคำเมื่อก่อนเด็กๆอ่ะเวลากินอ่ะชอบแกะอย่างนี้ กูอ่ะ
เอาหนังออกเหรอ
ใช่ตอนเด็กๆชอบเป็นแบบนี้แล้วเราอ่ะจะเอานี้ไว้มันจะกึดกึดกึด
กินที่หลัง
มันก็นี่เห็นปะมันจะเป็น
เฮ้ย มันลอก <laughs> เอ้ามึงคุยให้เขาดูหน่อยดิอันเนี้ยอันนี้ปอก แล้วอันเนี้ยอุ้ยอุ้ย อิ่มแล้วอ่ะ
อร่อยมากจริงอันนี้คือดี
อิ่ม
ถึงตากูบ้างล่ะ
อ่ะ ตอนนี้นะครับทุกคนกินข้าวแล้วถ้าไม่กินหวานสันดานจะไพร่
ได้แต่จริงๆกินหวานตลอดเลยก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะมึงกินหวานตลอดไง
พอชอบมาก
อ่ะจะปล่อยให้ปาล์มแบบบอกเลยว่าอันไหนของมึงที่มึงคิดว่าอร่อยมึงเริ่มจากอันนี้เป็นขนมปังเลยเหรอ
เริ่มเลย อันแรก ใช่อะไรที่มีความเป็นครีมเป็นนมนี่คือที่สุดชอบมากแล้วเนี้ยคือหอมมากเอื้อดูหน่อย
ชอบมาก อันนี้นะครับ ไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไรอันนี้คือโลวานิลาครีมสด
ครีมสดมันก็มีความเป็นสดแบบนี้ไงเอื้อเนี่ยเนี่ย
เหรอ
เนี่ย
นี่เวลาที่วิธีกินที่ถูกต้องมันต้องกินอย่างนี้
เนี่ย อร่อยมาก
มึงอันนี้มันหอมนมมาเลยอันดับแรก
ก็เพราะว่ามันเป็นครีมสดเนี่ยครีมสดเนี่ยแหละคือจุดเด่น
ครีมสด
เร็วทุกคน
ทำไมมันกลิ่นนมอ่ะ
มันนิ่มมากมันเป็นวานิลามันเป็นกลิ่นวานิลา
อ๋อสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะนี่
แล้วก็ ใช่
เอลิกาโตโกเซมา
ใช่ ถ้ากินหมดเนี่ย
อ่าอุ้ยนิ่มมาก
นิ่มมาก ดี
คืออันนี้ถือว่าอร่อยอ่ะพูดเลยว่าอร่อยโอ้โห <laughs> มันมีอีกหลายอย่างนะมึงของขนมอ่ะ
สู้
อ่ะ
ไปต่อเลย
ต่อโอ้โห อ่ะต่อไปคืออะไรดี
เอาไปแซนด์วิชแฮมชีสอ่ะทุกคนเชื่อว่าทุกคนเคยกินบางแค่รู้สึกว่าถ้าเราทิ้งไว้ต่อให้มันจะเหี่ยวแบบเนี้ย
อันนี้เคยกินอยู่แล้ว ยังไงมันก็อร่อย
มันก็ยังอร่อยอยู่
<laughs> โคตรเหี้ยเอาช่วงที่เป็นครีมมาของมึงอ่ะแล้วกูไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ต่อให้มันชีสไม่ยืดแล้วมันก็ยังอร่อย
อร่อย อันนี้คือปกติ
ใช่
ทุกคนต้องเคยกิน อร่อยมากเพราะชีสเขาดีแฮมเขาหอม
คือพี่อะไร ใช่มันหอมหอมเลย
กินเช้าก็ได้กินเย็นก็ได้
เนี่ยพี่กองให้ห้างหมดเลย
โอ้โห โอ้โห
อีกอันนึงที่อยากให้หนูอันนี้จะมีความเป็นแอปเปิลอันนี้จะมีความเป็นสตรอเบอรี่ถ้าทุกคนจะให้อร่อยจะบอกเลยว่า
เมื่อกี้สองอย่างรวมกัน
no
ใช่ไหม
แช่ช่องฟิต
อ๋อมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นเยลลี่เป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นเหมือนบุกไหมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
มันเป็น
ดีปะ
มึงอร่อย
อร่อยอร่อยมากทุกคน ดีเลย บอกเลยว่าดี
อุ้ย จับไปปาก
อันนี้ดี
อันนี้ดีอร่อยให้ห้ามกัน
ดี อันนี้คือ
อันนี้แหละล้ำสุดของขนมของข้าวของอะไรทุกอย่างกลูต้าแม็กนะครับนี่ทุกคนอ่านดูใกล้ๆอันนี้7แคปซูล99 บาทนะอันนี้คือขายในเซเว่น
คือ จริงๆมันมีหลายขนาดมากมีทั้งแบบเป็นกล่องมีทั้งแบบเป็นซองมีทั้งตั้งแต่21 แคปซูลว้าว
เป็นซอง เอ้า อยู่ดีก็มาเป็นกล่อง
โอ้ my god
<laughs> เป็นกล่องแบบนี้ขายที่ไหน
ขายที่วัสันทุกสาขาเลยประมาณโอ้มายังไงนะโอ้
โอ้ย โอ้ย แล้วเป็นซองแบบนี้ <laughs> นี่เป็นซองก็มี
เป็นซองแบบนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ30แคปซูล อันนี้ประมาณ21อันนี้จะซื้อได้ที่วัสันทุกสาขา
อันนี้มันจะเป็นซองแบบนี้อยู่ข้างใน
ถ้าอันเนี้ยจะมีขายที่เซเว่นทุกสาขาส่วนอันเนี้ยบูธทุกสาขา
เห็นไหมล่ะมี
คือมันใกล้ตัวเรามากอะซื้อที่ไหนก็ได้
จริง แล้วคือถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้แล้วเขาบอกว่าสารสกัดนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ
ใช่คือเอาง่ายๆอะ
อาริกาโตโกเซมันเลยอะ
ให้
ให้เอาเปล่าเอาไหม
เอาหมดเลยตอนนี้ที่ได้
โอ้เอาเร็วมากมึงเอาไปหลายอันแล้วนะในบ้านกูพูดเลย
คือจะบอกว่าอันเนี้ยเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์ผู้หญิงโดยเฉพาะ
ใช่กินแล้วเป็นยังไง
ผู้หญิง คือเอาง่ายๆปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวกับผู้หญิงตัวนี้ช่วยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวอันดับแรกผู้หญิง
ผิวพรรณ
ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วอยากมีแบบผิวยังไงอะ
ใครอยากได้เมียสวยแบบเมียแบบผิวพรรณดีๆอ่ะต้องให้เมียกิน
ใช่คือทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับผิวแห้งก้านผิวคล้ำเนี่ยตัวนี้ช่วยได้ใช่มันจะใสขึ้นตัวนี้ช่วยได้2สัปดาห์แล้วโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องสิว
มันจะกระจ่างขึ้นเหรอ อ๋อ
เขาบอกว่าโดดเด่นมากนะเรื่องสิวจริง
กินกูต้าตัวนี้ช่วยได้เลยเรื่องสิว
ๆช่วยได้มันไม่ได้แบบว่าหายไปเลยนะถ้าทุกคนต้องการหายแบบนั้นน่ะไปคลินิกง่ายสุดจริงๆ
คือมันจะช่วยเฉย
มันช่วยทำให้ผิวแบบรู้สึกดีขึ้น
ตอนนี้ก็จะจบคลิปไปแล้วนะครับใครที่อยากให้พี่ปามาออกก็เม้นกันได้อยากมาออกไหม
เยอะๆมากแล้ว
โอ้ไหวเลยเหรอแต่ไม่ได้ตังค์นะ
ไม่เป็นไร
ได้พูดแล้วนะ
ไม่เป็นไรเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวขอปิดคลิปไปแล้วขอไปกินที่ทุกอย่างตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับใครสนใจกูต้าแม็กนะครับฝากไว้อีกหนึ่งทีนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับไม่พูดอะไรเยอะของดีจริงอ่ะวันนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ